เบอร์ดี้ใช่
เอ็ดเหรอ
ขอ DLR ปืนเดียวไหวไหมได้
ปืนเวลแต่ว่า
top 5ให้อีก1,000 bit พี่โก้เขาบอกว่าถ้า top 5ให้อีก1,000 bit
พี่ก็ยิงลมคมเก็บอยู่บิว
มากูแลมโบ้เดี๋ยวกูแทงเอง มาเดี๋ยวผมวิ่งเอง
เย
โอ้โห
ปับ
้
ดุ
เย
ง
้
สวยครับสวย กว่าจะได้แต่ละสเต็ป
ขอบคุณค่ะ
เกตเบอร์ดี้ เบอร์ดี้นี่
เอ็ดเหรอ
เอ เบอร์ดี้ใต้ทะเลลึกอะไรอะ
ขอ
เออ
หรอ นี่มันมีแต่คนดวงดีวะ
ใช่
ทำไมบิดมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
พี่ไม่เคยเปิด ได้เปิดเวลหรือ
ใช่ปืนเวลแต่ว่า
ขอ DLR ปืนเดียวไหวไหมได้
สร้างตั้ง20,000
DLR อย่างเดียวเลยเหรอ
คนเดิมไม่ได้หรือคนใหม่
คนที่บิดมาใช่ปะคนเดิม
อืม
ให้ได้อะไรนะ
คุณฮอต
DMR
เขาชื่อคุณฮอตใช่ DMR สองกระบอก
มาเลยมิงเล่นไหม
กูต้อง save ตัวเองใช่ปะ นี่ไงลงนี่ไงพี่โกด DMR สองกระบอกเลยเหรอ
อ่า
โอเค มิงอัปเดต <laughs> คุณฮอตเนี่ยเมื่อวานอะ เราเจอตัวเขาแล้ว เหมือนเมื่อวานเราไม่ได้ทักเนาะเมื่อวานแค่ เขามาบิดแล้วก็ยังไม่ได้คุย
อืม
เพราะว่าเมื่อวาน อารมณ์แบบ เต็มอะเมื่อวานอารมณ์มาเต็มมากอะตีมอนอะ
คือยังไงวะลงมาเต็มตีมอน
โอ้ยพี่โก๊ตหัวอย่างร้อนอะเมื่อวานอะ
<laughs>
แม่ง
ตีไปร้องไปเงี้ยหรออ่ะต่อ
โห
ไม่มีนะ
top 5ให้อีก1,000 bit พี่โก้เขาบอกว่าถ้า top 5ให้อีก1,000 bit
เออออกจากเมืองได้ก่อนแล้วตอนเนี้ย
ตาหน้าได้ไหม
ขึ้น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 ปล่อยโกดังขึ้นไปเล่นแทงก็ได้
ได้ได้ได้
สบายสบาย
มันลงยัดตู้โกดังกัน
ถ้าผมได้บ้านนะผมไปลงบ้านนะ
ลงนี่เลยปะ
ในบ้านเหรอ
อืม บ้านฟ้า
ได้ได้ได้
ได้สองหลังเลยเนี่ยฟาร์มไม่หมดอ่ะ เอาหลังนี้แล้วกัน
ที่ลงแทง
ได้เติร์นได้
ที่เราลง โอ้ยเหี้ยใครวะเนี่ย
ไป
จะมีใครล่ะคุณเก่งสิ
<laughs>
คุณเก่งอ่ะ
เออ
เก่ง
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังข้อมูลโอ้ตายแล้ว
โอ้โห
ได้ได้ได้
โกดัง
ไม่เป็นไรทีมเรา
ได้แค่ปืนกลที่ปลอม ไม่มีปืนกลเลยวะโอ้โหตีแต่ปืน
มันอยู่ข้างในอ่ะต่อ
สวยเนาะ
เวอร์เวอร์เวอร์
มันกำลังวิ่งไปส่องต่อ ตายไปตัวหนึ่งว่ะ เก็บปืนก่อน
มันดึงเพื่อน
อันนี้ DMR ปะวะอุ้ยอันนี้ SR
หมดตีหนึ่ง
เอออันนี้ DMR ได้
อืม
เหลือโกดังเขียว
ได้ได้ ฮะ อุ้ย พี่โค้ดนี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งใส่ชุดดำ อยู่ข้างในเลย วู้มันสวนว่ะ สวย
อุ้ย
พี่เจ็บ
น็อก
ตายเลยปะ
หนักเลยพี่เออ
เจ็บสองสวยพี่ เดี๋ยวตัวท้ายโกดัง
ใช่ใช่ เพื่อนมันน่าจะเพื่อนมัน
รอมันวิ่ง
ต่อเดินกับพี่หน่อย มันอยู่ซ้ายเลย
แล้วค่อยขึ้นมาส่ง
โกดังนี้ โอ้โหเฮีย
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวยาไม่มี
ให้ต่อเอายาไปยา
ลุ้นอะ ขอหัวไปดูหน่อย ลุ้นว่ะ
จะโผล่ประตูนี้ ข้างนอก
ตัวโตน
สวย
สวย
คูณสี่ดิ
ดึงพี่โก้เลย
ดึงวิ่งนั่นแหละพี่วิ่งชุบเก่งอ่ะ1 นาที
ทันเหรอ ทันอยู่
แวะแป๊บแวะ
เอาชิปมิงไปดึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ทันเหรอ
ไม่ต้องหรอกเอาฟาร์มก่อน
ทันทันอยู่เฉยๆดิ
มาโดนเลยลมด้วยดิ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ไอ้เจ๋งแม่งตายตรงไหนวะ มาตรงนี้
ตรง
ลมมันไม่มี
เฮ้ยจะ
ตรงหน้าพี่
damage
ตาย ทันเหรอ
ไหนว่าหาชิปไม่เจอว่ะ
เออด้านขวาพี่
เดี๋ยวผมเอา mark ออกแป๊บ
เนี่ยเส้นเขียวครับ มาน้ำเงินตามนี้
นี่ป่าวะ
เนอะ
ไม่ใช่
ตรง mark พี่
เนี่ยพี่ม้าเขียวเนี่ย
พี่ไม่เห็นชิป
DMR แต่ซิดอยู่นะ
กล่องมันอยู่ประตูหน้า
อยู่ตรงมาร์คสองไม่อยู่ตรงนี้นี่หว่า
ข้างในเนี่ย
ฮะ
เออ
มันเก็บหรือเปล่า
โอ้มันเก็บไปแล้ว
เก็บแล้วก็วางปะ
ไอ้สุด
ไม่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงพี่โกนั่นแหละ
เนี่ย
มี
นี่มันเก็บไปแล้ว มันเก็บแล้ววางพื้นพี่หาไม่เจอ
ใช่
อืม
แม่งซุกไปใกล้ๆกล่อง
อ๋อ อ้าว
เด็กเฮียจริงๆพวกนี้
ไอ้เอ้ย สารเลว
เออ
เด็กเสีย
กูหาตั้งนานเสียเวลาเลย
เด็กเฮียว่ะ
จะเจ๊งแล้ว
อืม
มันพอดีเลย
มันจะมีเวลาไปเก็บอีกนะ
เออ นี่เสียเวลา2 นาทีมีค่าของกูได้ไง
เออ ขอถ้าเจอ SLR บอกมิ้งหน่อยนะ SLR กับ
ไว้ มาทันวงแรกพอดี เกิดที่เดิมเลยแล้วกัน <chuckles>
น้อง
SLR
มาแบบทันท่วงที
ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ
หรือจะ
พี่โก๊ตฟาร์มฝั่งนี้หมดหรือยัง
อะไรยังไม่ฟาร์มเลยข้างบนอ่ะไม่ได้ฟาร์มเลย
โอเคโอเคโอเค
เก่งลงโกดังด้วยนะโกดังตอบไปละ
ครับ
บ้านก็ยังจะไม่ฟาร์มหมดมั้ง
อืมยังไม่ได้ฟาร์มตรงบ่อยังไม่ได้ฟาร์ม
อือหือ
บ้านโซนหลังน่าจะไม่ฟาร์มเลย
MK
หนักอะไรโอ้โหกระสุนเขียว
อู้
SLR มีพร้อมท้าย
โอเคเดี๋ยวมีไปเอา
เอ้ยไม่มีท้าย
ก็พี่มีให้ชิคแพด
ครับ top ห้านะ top ห้านะ ได้อยู่แล้ว
เล่น SKS กับ ดานอฟก็ได้ SKS มันยิงระยะประชิดจริงง่ายนะเว้ยไม่ดีด
คุณหก
เออมิงถืออยู่
ลั่นรัวด้วย
AKS อ่ะ จริงเหรอ
เออ SKS กับดานอฟไปเคาะ
เออว่ะมันนิ่งเหมือนปืนกลเลยนะ
ใช่
เคสกับอะไร SLR ได้ปะ
ได้
มิงไม่ค่อยได้ยิงดานอฟอะ
ได้หมด
นอบเคาะโอ้โห
แต่มีคนเล่นคน
ฉันไม่ค่อยดานอฟเคาะว่ะ
เล่นด่านนอมนะ
ไปเล่นมินิเคาะดีกว่า
ไม่ได้หยิบ ไม่ได้หยิบนานแล้วอะ หยิบแต่ SLR กับMK12
ถ้าจังหวะเข้าหัวมันนัดเดียวเลยไง
ยิงตัววิ่งยากไงพี่
เออแต่ยิงตัววิ่งยากมาก
ไกลๆมันยิงยากมาก
อืม
คอมเพลนแรกกับรถแสงครับอยากได้รถแสง
มีดุนเอาเปล่า ฮะ
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่
รถแสงอยู่ตรงเนี้ย มีอันหนึ่ง
มีคอมเพลนแรก
ถ้ามีนี่ให้นะ เดี๋ยวได้ดุ้นคอ
มีดุนอะเอาปะ
ไม่เอาพี่มีเหมือนกันนะ
ดุนอันไหนอะ
เฮ้ยมีรถแต่งให้ต่อ
โอเค
เหมือนกันปะวะ โอเค
เอาอีกแล้ว ถูกใจไม่ใสสะอาด
ลองก่อน
คนมันสกปรก
แหมคุณสะอาดจังอะ
โหมุม โอ้โห
สะอาดเกิน
พี่สะอาดสุดๆแล้ว
ขอแม็กดำหน่อยดีถ้าเหลืออะ
ไม่มีไอ้มีรถแสงกับรถกระแทกมีก็รถแทกไป
เอา มิงใส่รถก็ มิงใส่อันใหม่อันหนึ่งอะ
ใส่
พวก
ไอ
สองอันเลย
เก็บเสียงสไนว่ะ
ขออันใหม่อะ เก็บเสียงสไนอยู่ข้างบนตรงมาร์กเหลืองอะมีทิ้งไว้อยู่นะ
อันนี้ ใครเอาอะไร
เอานี่ดีกว่าไม่จะเอาเก็บเสียงเลยวะ
ไม่พี่เก็บเสียงละ ไอ้เก่งของแต่งอยู่นี่นะ
หา red dot
นี่ครับ
ชิปผงชิปแผ่อยู่ตรงนี้หมดเลย
เสียง
เจอละ
อย่าน้ำโคตรน้อยดีกว่า ชิปหายแล้วน้อง เราต้องลงแมวรถป่ะวะ
จักรยานอยู่เนี่ย
น่าจะใช่แล้วแหละ
<laughs>
อะไรเลเซอร์
บูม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  แม็กดำไม่มีเลยอะ
ไม่มีเหมือนกันมีรถแทก
อ๋อ แม็กดำอันเดียว หัวใหม่เอาปะ
ใครแม่งมาซุกของไว้ตรงนี้วะ
ไม่
เฮียเขามาตายตอนไหนวะ มีดุนนะ
เออผมไม่มียาเลยไม่มี first aid ดีกว่า
มิงมีมิงมีมิงมี
อันนี้ไปเอาพี่นะ
แม็กดำมิง
มิงมี8 อัน
ฮะ
มีเอ็ดด้วย เฮ้ยจะเอาวิ่งเลย
อะไรนะ อืม
มิงมี8 อันทำไมอะ
เรียกรถกัน
ฉันก็ให้ได้ถ้าเธอบอกอ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วไปเดี๋ยวไปไหนหมด
มันก็ใจดีอยู่นะ ท็อป5ว่ะ เราจะไม่ทำให้เสียชื่อ C4R โป้งมาเลย นะไม่ได้อัปเดต
นี่ใครเอารถเราไปวะ เฮ้ยตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ นี่นึกว่านี่ ต้องเก็บเน็ตหน่อยใครเน็ตน้อย
เราแป๊บนึง
เฮ้ยอย่าหนาวะ
สักครู่
เฮ้ย
เอาล็อกผ้าก่อนผ้าก่อน
โค้ด
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นเล่นลายบนกันแล้ว
ไกลจัด
อัปเดตก่อน
โอ้ยโดนด้วย
ทั้งสามเหรอ
โอ้ยโดนตีน โอ้ยโดน <laughs> งงอะไกลมากอะ
นี่ก็น่าจะมีคน
เต็มตี้เลยมาผม
โอเค
มันยิงกระตีบ้านอยู่
พร้อม เอออะไรวะ ชิคแพด พร้อม
เนี่ย โอ้ยแสงปืน
ไอ้ที่จะต้องเอาแล้วล่ะ
น็อกอยู่
ขอดูสักหน่อยดิขอชมหน่อยดิ
ไกลอยู่นะแต่ก็ยิงได้ วิ่ง
โอ้
โอ้ยสวย
ยสามมัน น้อง โอ้ยไป
ไม่ต้องชูบครับยิงจากไหนก็ไม่รู้
ผม
<laughs> ลื่นล้ม
ทำอะไรกันอะ
ไอ้สัสอยู่ๆหัวหลุด
อุ้ยมันยังอยู่แล้วน่ะ อุ้ย คนในแคนกินไก่
เยอะจัดเลยอะโซนเนี้ย
อุ้ยมันยังอยู่นั่นน่ะ
32 คนเลยเหรอ ไปเล่นไหนดีวะเก่ง ต้องเอาท็อป5นะ
ท็อป5เท่านั้นนะพี่เก่ง
มันลวงเข้าไปเลยนะ
<laughs> กูจะได้ใช่ไหม
พี่ชอบอยู่แล้ว
ไหวชิว
ทะลุทะลวงเนี่ย
เนี่ยจะ ปูหน่อยนะตรงนี้
บ้านนี้มี มันยิงเรา
ใช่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 
ถ้า จะ save หน่อยก็
โอ้แม่งหมีป่าวะ
เอา safe safe อะเอา
เล่น นี่แม่
safe safe เลย
อย่างนี้เลยครับ
ส่องตามทางไว้หน่อยดิ
ดูอยู่
บ้านนี้น่าจะได้นะ
โอ้
ขึ้นไปเล่นซ้ายเลยได้แจ่มเลยอะ
mark เหลืองน่าจะได้นะ โค้ด
มีป่ะดู
เงียบอะ
ยังไม่เจอ
มันไม่โผล่หน้ามาเลยอะ
อย่างเงี้ยได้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 อย่างเงี้ยได้ อันเดียวปื้อ
สวย เออยังมียาอยู่ ลองเก็บ พวก สมอง
ไอ้ตัวนี้เพียบเลย
โอเครู้เรื่อง
ฟรี
ยิงได้ โอ้ไม่ย้อยเลยวะ
เฮ้ย
จ่อยางแม่งก่อนแล้วกันโอ้ยยางแตก
อุ้ยนู่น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 โอ้โหยังไกล บนมีตีหนึ่ง
แต่ถ้าบนหัวก็มี หาที่เก็บรถดีๆกัน
หลังวิ่งหลังวิ่ง mark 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 ฟ้า
อุ้ยลืม ไอ้ตะโขบไปนั่นนี่หว่า
อุ้ย
แล้วเราต้องทำไงรู้ป่ะ เก็บ scope เลย
ผมก็ยากไกลจัด
red dot ผมเอียงไม่ได้ เฮ้ย โค้ดมีหลังมาว่ะ
ไฟมากันยิงไม่ได้
เอ้ยมีคนโดดใหม่ ทางนี้
เอ้าตายเลย
เราต้องเอา scope นี้มาไว้ส่อง เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยิงฟรี
ก็จะที่บ้านเราเปล่าวะ จับเครื่องแล้วนะ
ลงอะ
นี่รถเรามีคันเดียวเดี๋ยวเก็บรถดีกว่า
ฝั่งที่มิงมาร์กอะมี เนี่ยตรงเนี้ยเป๊ะ โดนโดนกูเนี่ยโดน มีขอบอยู่นะถ้าใครโดนยิง
ใจเย็นๆเดี๋ยวรอเล่นวงต่อไปก็ได้
อุ้ยอุ้ยโอ้ยหลัง
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้สัสเขาพี่เกือบจะจูบปากแม่งอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงก็ชิดเกิน
จอก
โอ้โหกูจะรั่วเลย ถือปืนเคาะด้วย
มิ้งก็ดีเจ็บ
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ฟรี
สัตว์มา แล้วยิงแบบนี้มาบ่อยๆนะ
โอเค เฮ้ยนี่นี่นี่มีอีกพี่ นี่นี่
ฟรีฟรีวิ่งม้าเขียว
นอกนอก
ไปน้อง
เฮ้ย
วิ่งม้าเขียวฟรี
ทราบ ไอ้นี่มันยังรอดอยู่เหรอเนี่ย
พี่โก้หลังเราไม่มีเหรอ
แต่ไม่โดนเลยเหรอเนี่ย
โอเคโอเคแยกกันดู
เดี๋ยวจริง
หลังเราน่าจะมีนะ มันไม่โดนอ่ะเดี๋ยวฉันเจ็บ อ่านไงพี่โก๊ตมีคนชุบ เฮ้ยตรงนี้ยิงฟรี พี่โก๊ตหลังมีลงนะตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ตรงนี้
โอเคโอเค
มาร์คมาร์ค
หลังเพิ่งชุบ
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงน้องทำเฟซก่อน
ได้เหรอ
ฮะ กูว่ากล่องแดงแน่นอนชัวร์ใช่ไหมต่อ พี่โก๊ตมาร์คเหลืองมีนะ
โอเค
ตัวมาร์คฟ้าไปไหนหรอ
ภูเขาเนี้ยไม่แน่ใจว่า
วิ่งไปแล้ววิ่งไปทางขวา
มาทางนี้แล้วมั้ง โอ้โห
อืม
ต่อมาร์คต่อยังมีอยู่ปะ
เออไม่ใช่เอ็มโฟ
เฮ้ยนี่ฟรีน้องตรงนี้ฟรี อุ้ยเฮียอยู่ไหนวะ เฮ้ยน้อง
ล้มล้มล้มเฉยเฉย
มัน
พี่นี่
อ๋อ
พี่นี่แหละ
อ๋อ
เห็นได้ว่าไม่เข้าหัวสองนัดเลย
อุ้ยนี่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  กด อ้าว
นี่แหละไอ้สัส ถ้าไม่ใช่ ไม่มันตายเลยนี่หว่า
ใช่มันเหลือตัวเดียว
โอ้โห
มีใครเอายาเปล่ามิงมียาให้นะ เม็ดคิดอะ
เอายาน้ำ
ยาน้ำอ่ะ พี่โก้มิงมีเม็ดคิดเอาเปล่า
แล้วตัวเขียวอ่ะ
อ๋อแล้วมันอยู่ในวง
เออ เดี๋ยวไปขี้ขึ้นไปมิ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
ดับหน่อยมิ
มิงดรอปไว้ให้
พร้อมเล่นอย่างนี้พร้อมเล่น
หน้าพี่เก่งหน้าพี่เก่งเลยใช่ปะ
ใช่
สวยน้อง
มันตายเลยเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เป็นไรผมเคลียร์ให้
มันน็อกเหรอ
มีมาร์คเขียวตีหนึ่ง หรือมาร์คเขียว
โอเค อันนี้มีตีหนึ่ง
เฮ้ยใครมียาน้ำบ้างวะ
ผมมี
มียาน้ำปะ
มี
เก่งยาน้ำพี่หน่อย
ไปพี่โก๊ตยิงฟรี
เออ
โอเค
เอาวางไม่นี่เลย
สวยน้อง
ไม่นี่
ซ้ำหน่อย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ยิงฟรี ตรงหิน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 เป๊ะ
เพื่อนมันเพื่อนมันเออเพื่อนมันอยู่หิน
เก็บยาน้ำไปเลย
อย่าปล่อยวนนะ มาร์คสี่เก่งอ่ะ
ดูอยู่ เออ
ตายเลยเหรอ
ได้ได้
ตรงนี้มาฟ้าผมพี่สโมก อยู่ข้างใน
โอเค ไหลไปแต่เนินนี้ก่อน มาร์คสี่เคลียร์เนาะ
เดี๋ยว
วิ่งกลับ วิ่งออกซ้ายไปสมาฟ้า
เฮ้ย เก่งเดินเคลียร์สุดกับพี่ไหนเหมือนได้ยินเสียงเท้าเลย
ครับ
เฮ้ยฟรีฟรีฟรีน้องตรงนี้ฟรีอุ้ย เฮีย
ไม่ได้
หลายตัวนะ
เอากระสุนโม
อยู่ในนี้หมดละ
มันวิ่งมันวิ่งพี่
เวอร์จินเขายิงอะไรอ่ะ พี่ก็
ฮะ
ไอบิวถามว่าเวอร์จินเขายิงอะไรอ่ะ
มาฟ้าวิ่งมาฟ้าวิ่ง
โอ้
พี่ก็ยิงลมคมเก็บอยู่บิว ไอ้เหี้ยไม่ได้ละ
อุ้ยทำไมมันเหลือเก้าอ่ะ
ซ้ายไง ซ้ายสาม
สโมกซ้ายน็อกแต่นอกวงพี่ เข้าเป็นสโมกซ้าย
ตายแล้วเหลือซ้ายเหลือตีซ้ายเหลือตีซ้ายน้อง
โอเค
โอ้พี่เก่งกู
<laughs> มาคุณแลมโบ้เดี๋ยวกูแทงเอง มาเดี๋ยวผมวิ่งเอง
เย
โอ้โห
อ้าว
เอ้
้ เย
ดุง้
เย้
เย้
สวยครับสวย กว่าจะได้แต่ละสเต็ป
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับพาจีครับ
ไงน้อง
ขอบคุณครับคุณดอท
แกมแตกครับ
500 damage 9 kill เป็นไง
ขอบคุณครับ
ก็สุด
จีจีว่ะ
เฮ้ย
ล้าอย่างเดียวเลยพวกเนี้ย
ไอต่อ800อ่ะเกือบ800ไม่รู้เหมือนกันน่าจะยิงตัวละ2 นัดหรอมั้ง